夏色クローバー。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Summer Clover นะครับ หลังจากตอนที่แล้วที่เราได้ใช้ช่วงเวลาพักผ่อนกับ Ayano ไป โอเค มาต่อเลยนะครับ หลังจากตอนนั้นเราก็ได้มาหา Shizuko ที่ร้านอย่างเช่นเคยนะครับ
ああ、ちょうどいいところに来たわね。
อะ มาพอดีเลยนะเนี่ย ในตอนนี้ Shizuko กำลังคุยกับชายชราคนหนึ่งอยู่นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าคนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เพราะว่าผมเคยคุยกับเขาที่โบสถ์มาหลายครั้งแล้วนะครับ โอ้ สวัสดีนะ เธอนี่เอง ครับ สวัสดีครับท่าน ว่าแต่ทั้งสองคนกำลังคุยอะไรกันอยู่งั้นเหรอครับ
もちろん、次の仕事についての打ち合わせに決まってるでしょ。
ก็แน่นอนว่าเป็นงานต่อไปอยู่แล้วยังไงล่ะ เออ แต่ว่าราคามันค่อนข้าง
ああ、こちらは人件費も込みの価格とお考えください。
อ๋อ ก็งานนี้ฉันไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ
今回の依頼は、私と彼の二人で遂行させていただきますので。
ก็มีทั้งฉันและนายคนนี้ พวกเราเป็นมืออาชีพจะดูแลเรื่องนี้ให้นะคะ
東雲家の姉妹たちと話しているなら、彼の評判はご存知ですよね。
คุณผู้ใหญ่บ้านคงจะได้ยินเรื่องของเขาจากพี่น้องชิโนโนเมะแล้วสินะคะ
謙虚かつ忠実で、どんな業務もそつなくこなす。我が社一押しの人材です。
เขาเป็นมืออาชีพและค่อนข้างสุภาพ ไม่มีอะไรที่จะท้าทายเกินไปสำหรับเขาหรอกนะคะ เออ แต่ฉันแค่ต้องการที่จะติดป้ายเท่านั้นนะ
その廃墟の立地が問題なんですよ。
เพราะที่จะติดมันอยู่ที่ภูเขานี่คะ
ここからさらに山奥ですから、往復にも相当時間がかかりますし、時給換算ならこれでも安いくらいです。
จากตรงนี้การปีนเขาค่อนข้างใช้เวลาเลย และหากพิจารณาถึงอัตรารายชั่วโมงของเราแล้ว ราคานี้ก็ถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลเลยนะคะ
それに、立て札が必要な場所を探すこと自体も危ない作業ですから、危険手当としてもこのくらいは払っていただかないと。
และนอกจากนี้ที่นั่นก็ค่อนข้างอันตรายอีกด้วยใช่ไหมล่ะคะ
ずいぶん昔の施設ですから、周りの道も相当古くなっているでしょう。
ก็เพราะว่ามันเป็นอาคารร้างไม่ใช่เหรอคะ อืม ก็พูดถูกของเธอนะ เอาละก็ถือว่าเป็นอันตกลงแล้วกันนะ
ありがとうございます。では、契約成立ですね。
ขอบคุณมากเลยนะคะ เอาล่ะ งั้นก็มาเซ็นสัญญากันเลยนะคะ ขอบคุณนะ พอดีเห็นว่าพวกเด็กๆชอบไปวิ่งเล่นแถวๆนั้นน่ะในช่วงนี้
ええ、お任せください。すぐに取り掛かります。
ปล่อยให้เราจัดการได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา เอาล่ะ หวังว่าพวกเธอจะแก้ปัญหานี้ได้นะ
どうよ、この手腕。
ไงล่ะ นายคิดว่าไงล่ะ เออเธอหมายความว่าไงงั้นล่ะครับ
何よ、結構大きな仕事なのよ。契約書、さっき見たでしょ。
อะไรเล่า พวกเราได้งานใหญ่เลยนะ เมื่อกี้นายก็เห็นว่าตกลงกันอยู่เลยนี่ เออ ผมเห็นว่าเธอกำลังหลอกเอาเงินใครบางคนมากกว่านะครับเนี่ย
人聞きが悪いわね。
これがプロの交渉術ってやつよ。
นี่แสดงความเคารพหน่อยสิ การขายน่ะมันไม่ได้ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
私もあんたも安い人材ってわけじゃないんだから。
ในฐานะมืออาชีพก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ที่บริการของฉันจะไม่ถูกนะ งั้นเราเอาไงต่องั้นหรอครับ
話が早いわね。今から私についてきなさい。
ก็ฝากของของนายไว้ที่นี่ก่อน แล้วก็ในตอนนี้ก็ตามฉันมาซะนะ เออ Shizuko ครับ
何よ。
มีอะไรหรอ นี่ต้องปีนเขามาขนาดนี้เลยงั้นหรอครับ
そうよ。さっき言ったでしょ。
ก็ใช่แล้ว เมื่อกี้ก็ได้ยินแล้วไม่ใช่หรอ
山奥の廃墟まで行って、危なそうなところに立ち入り禁止の立て札を設置するの。
ก็เราต้องปีนเขาไปที่อาคารร้างแห่งนั้น แล้วก็ต้องไปติดป้ายไว้ตรงนั้นเพื่อกันคนออกไปน่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับเนี่ย เข้าใจได้แล้วครับ
にじかん足らずの拘束時間で相場のじゅうばい以上のお金がもらえるのよ。文句ないでしょ。
งานแค่สองชั่วโมงแล้วได้เงินมากกว่าราคาตลาดถึงสิบเท่า ฟังดูดีไปเลยใช่ไหมล่ะ มันก็ฟังดูน่าสนใจจริงๆนั่นแหละครับ และดูเหมือนจะไม่ค่อยยากเกินไปอีกด้วย
じゃあ何か他に聞かなきゃいけないことがある？
งั้นมีเรื่องอะไรที่กังวลอยากจะถามอีกไหมล่ะ เออ แต่ว่านะครับ แล้วทำไมผมถึงได้เป็นคนเดียวที่ต้องมาแบกของแบบนี้ล่ะครับเนี่ย ผมแบกทั้งป้ายแล้วก็เชือกอีกต่างหากด้วยนะครับ
仕方ないじゃない。台車のレンタルは別料金だって村長が言うんだから。
ก็ช่วยไม่ได้นี่ ก็ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าถ้าเรายืมรถเข็นแล้วก็เขาจะลดเรทราคาเราน่ะ นี่บางทีเธออาจจะต่อรองมากเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
あんたのことだから、どうせ体力は有り余ってるでしょ。
ของแค่นี้แรงของนายก็พอแล้วไม่ใช่หรอ ผมไม่คิดว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ย
私を軽々持ち上げて腰をへこへこ振ってたパワーを今発揮しなさいって言ってるのよ。
งั้นเหรอ ที่ตอนนั้นนายยังอุ้มฉันไปมาได้อยู่เลยนะ
うん、分かったらさっさと歩く。もうちょっとで到着なんだから我慢しなさい。
ก็เข้าใจอยู่หรอกแต่เราใกล้ถึงแล้วล่ะ ทนอีกหน่อยนะ
ひとまずここでいいわよ。お疲れ様。
เรามาถึงที่แล้วล่ะ เหนื่อยหน่อยนะ เอะเออ
ほら、冷たい水よ。飲んでちょっと休憩しましょ
อันนี้ฉันเอาน้ำดื่มเย็นๆมาด้วย พักดื่มกันเถอะนะ
う。どうしたの？
เป็นอะไรไปหรอ อาคารร้างที่เธอพูดถึงนี่ มันคือโรงพยาบาลงั้นเหรอครับเนี่ย
そうよ。ちょっとした曰くなんかもあるみたいね。
ใช่แล้วล่ะ เห็นว่าสถานที่นี้ค่อนข้างมีประวัติด้วยนะ เออ งั้นเหรอครับ
水、飲まないなら私が飲むわよ。
น้ำนั่น ถ้าเกิดว่านายไม่ดื่มแล้วก็ฉันจะดื่มเองแล้วนะ ครับครับ ผมจะดื่มแล้วล่ะ
建物までまだ距離はあるけど、まずここに一つ目を設置しましょうか。ロープ持ってきて。
ถึงจะเพิ่งมาถึงก็เถอะ แต่ก่อนอื่นเรามาวางป้ายไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ช่วยส่งเชือกมาทางนี้หน่อยสิ ก็พวกเราก็ได้มุ่งหน้ามาถึงโรงพยาบาลร้างแห่งนี้นะครับ ซึ่งอันดับแรกที่เราทำก็คือติดตั้งป้ายไว้ที่ทางเข้านะครับ พวกเราได้ผูกมันไว้กับต้นไม้ใกล้เคียงด้วยเชือกเพื่อสร้างสิ่งกีดขวางที่เรียบง่ายนะครับ
こんなもんかしらね。
เออก็ประมาณนี้แหละนะ งั้นตอนนี้พวกเราก็กลับได้แล้วทีนะครับ
は？何言ってんのよ。
ฮะ เพื่ออะไรของนายนะ
立て札はまだ一本残ってるでしょ。
ยังมีจุดที่เรายังไม่ติดตั้งเลยไม่ใช่หรอ แล้วตรงไหนกันล่ะครับ
この病院の向こう側よ。
ก็ตรงด้านหลังของโรงพยาบาลนี่ไงล่ะ เออ แล้วนี่เราต้องเข้าไปในโรงพยาบาลงั้นเหรอครับ
なら、立て札を背負ったまま山道を迂回する？
งั้นจะให้แบกป้ายอ้อมไปงั้นเหรอ
どうしたのよ。さっきから様子が変じゃない。
เป็นอะไรไปเนี่ย นายดูแปลกๆไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
もう一回休憩する？
นี่นายเหนื่อยงั้นเหรอ พักหน่อยไหมล่ะ ไม่หรอกครับ ตอนนี้ผมหายเหนื่อยแล้วล่ะ
ならいいけど。それとも、中に入るのが怖かったりするの？
ได้ยินอย่างนั้นก็ดีอยู่หรอก หรือว่านายกลัวที่จะเข้าไปข้างในงั้นเหรอ ผมก็แค่กังวลเท่านั้นแหละครับ ว่ามันจะโอเคจริงงั้นเหรอครับ ที่จะเดินเข้าไปน่ะ
平気よ。完璧とは言わないけど、村の人たちが定期的に修繕もしてるみたいだし。
ไม่เป็นไรหรอกนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่าพวกชาวบ้านก็ยังมาบำรุงรักษาที่นี่เป็นประจำเลยนะ โอ้จริงงั้นเหรอครับเนี่ย
だから、安心して入りなさい。
เพราะงั้นก็วางใจแล้วก็เข้าไปกันเถอะนะ เออ นี่เราจำเป็นต้องเข้าไปจริงๆงั้นเหรอครับ
絶対に嫌。
ก็ต้องเข้าไปแหละนะ เอิมไม่ใช่เมื่อกี้เธอบอกว่าพวกผู้คนในหมู่บ้านมาที่นี่แล้วก็บำรุงรักษามันแล้วไม่ใช่เหรอครับ
言ったけど？
ก็ใช่แหละนะ แล้วทำไมผมถึงได้ยินเสียงน้ำรั่วล่ะครับ นี่เราอยู่ในหนังสยองขวัญกันอยู่เหรอครับ
雨漏りくらい普通でしょ？廃墟なんだから。
ก็ฝนตกจะมีน้ำขังก็ไม่แปลกไม่ใช่เหรอ เออแต่ฝนมันไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับ แล้วนี่มันอะไรครับเนี่ย เธอไม่รู้สึกหนาวเลยเหรอครับ
日陰だからでしょ？半袖のシャツなんか着てくるからよ。
ก็นายใส่เสื้อแขนสั้นไม่ใช่เหรอ ใส่ชุดบางขนาดนั้นก็ต้องหนาวอยู่แล้วสิ เออคือก็ลองดูพวกวัชพืชเศษไม้ และของที่สึกหรอทั้งหมดนั้นดูสิครับ นั่นมันเรียกว่าบำรุงรักษาแล้วงั้นเหรอครับเนี่ย
最後に直したのはさんねんまえみたいね。
ก็ครั้งล่าสุดที่พวกเขามาที่นี่ก็ประมาณสามปีได้แล้วแหละนะ เออฮะ
村にはお年寄りと子供しかいないんだもの。こんなところこまめに来れるわけないでしょ。
ก็ที่หมู่บ้านมีแต่คนแก่นี่นา นายคาดหวังให้พวกเขามาทำความสะอาดที่นี่จริงๆก็หรอ
きっとお盆や正月に帰省してくる若い人たちが代わりにやってあげてるんでしょうね。
ก็คงจะมีแต่เฉพาะช่วงปีใหม่เท่านั้นแหละนะ ที่เป็นช่วงที่พวกคนหนุ่มกลับมาที่บ้านกันน่ะ ก็คงมีแค่ช่วงนั้นแหละนะที่จะได้รีโนเวทใหม่นะ เออ แล้วนี่เราจะถึงทางออกกันเมื่อไหร่ล่ะครับเนี่ย
どんだけせっかちなのよ。まだ入ってからいっぷんも経ってないじゃない。
จะรีบไปไหนกันล่ะเนี่ย เราเพิ่งมาถึงที่นี่ได้แค่นาทีเดียวเองนะ
ここが曰く付きだって話はさっきしたけど、あんたはどんな場所か知ってる？
ถึงจะได้ยินที่นี่มาเมื่อกี้ก็เถอะ แล้วว่าแต่นายรู้ไหมว่าสถานที่นี้มันเป็นยังไงน่ะ ก็ที่นี่มันไม่ใช่โรงพยาบาลทั่วไปนะครับ มันเป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากสงครามนะครับ
あら、意外ね。結構知ってるじゃない。
โอ้รู้ดีเลยนี่นา
じゃあ、もしかして、この病院の秘密も知ってる感じ？
งั้นแล้วนายรู้ความลับที่ซ่อนอยู่ในโรงพยาบาลนี้ไหมล่ะ เอออย่าบอกนะครับว่ามีผีอยู่แถวนี้น่ะ
バカ言いなさい。そんなオカルトあるわけないでしょ。
ไหนบ้าหรือเปล่าเนี่ย เรื่องนั้นมันจะไปมีได้ไงกันล่ะ
それほど大層な話じゃないわよ。この病院は墓場の上に建てられたってだけ。
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาพูดหรอกนะ เห็นว่าโรงพยาบาลนี้ตั้งทับสุสานน่ะ
幽霊なんかいないとは分かってても、夜には近づきたくないロケーションよね。
เพราะงั้นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกชาวบ้านจึงหลีกเลี่ยงสถานที่นี้เวลากลางคืนน่ะ เออโอ้ งั้นเหรอครับ
もしかしてあんた、怖いの？
นี่หรือว่านายกลัวงั้นเหรอ เปล่าซะหน่อยนะครับ
ああ、そうそう。
อะจริงสิ
それでね、やっぱりここって出るらしくって。
ดูเหมือนว่าที่นี่จะมี เอออะอะไรครับเนี่ย
うん。 <laughs> そんなに怖がることないじゃない。ほら、もうすぐ向こう側よ。
ไม่เห็นจำเป็นต้องกลัวขนาดนั้นเลย เอาเอาละถึงแล้วล่ะ
外の光が見えるでしょ。
เห็นแสงที่ลอดเข้ามาจากข้างนอกนั้นแล้วใช่ไหมล่ะ
まさか何でもできるあんたがお化け嫌いだったなんてね。
ไม่คิดเลยนะคนที่ตัวใหญ่แบบนายน่ะ ก็กลัวเรื่องงมงายแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ย พอได้แล้วนะครับ เอาละ งั้นมารีบทำกันดีกว่านะครับ
かわいいリアクションするじゃない。女の子だったらモテてたわよ、あんた。
ลองซะน่ารักเลยนะเนี่ย อย่างกับสาวน้อยเลยนะ ทุกๆคนก็มีความลับอันดำมืดของตัวเองนั่นแหละครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถลืมมันไปได้หรอกนะครับ
トラウマって？
ความลับอะไรงั้นหรอ ก็ในตอนที่ผมยังเป็นเด็ก พ่อแม่ของผมมักจะเล่าเรื่องทำนองนี้ ให้ผมฟังเพื่อขู่ให้ผมเข้านอนเร็วนะครับ ถึงหลังจากที่โตมาแล้วผมจะรู้ว่าพวกเขาจะพากันไปเล่นการพนันในตอนเย็นนะครับ ก็เลยต้องการให้ผมออกไปให้พ้นพ้นทางนะครับ
ああ、そりゃあトラウマにもなるわね。
อ่ะนั่นฟังดูมืดมนมากเลยนะ
心配いらないわよ。さっきも言ったけど、お化けなんか現実にはいないんだから。
เอาน่าผ่อนคลายเถอะนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ไอ้พวกนั้นน่ะมันไม่มีจริงหรอกนะ ผมก็รู้อยู่หรอกครับ เออแต่ตามตรรกะแล้ว
怖いなら、帰りは手をつないであげてもいいわよ。
ถ้านายกลัวแล้วก็นายจะมาจับมือฉันก็ได้นะ เออเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่เราจะกลับเข้าไปตามทางที่เราเข้ามางั้นเหรอครับ
え？
そりゃそうでしょう。
หืม เรื่องนั้นก็ต้องแน่อยู่แล้วสิ เออเราอ้อมไปไม่ได้หรอครับ
絶対嫌だ。
ให้ตายยังไงก็ไม่เอาหรอกนะ แล้วทำไมไม่ได้ล่ะครับ
遠回りになって面倒だし、獣道も多くて歩きづらいでしょ。
ก็มันยุ่งยากนี่นะ แถมยังไกลและอีกอย่างทางก็เต็มไปด้วยคูน้ำแล้วก็หลุมอีกต่างหากนะ ผมยอมอ้อมดีกว่าครับ
お墓の中に迷い込んじゃっても知らないわよ。
งั้นก็ระวังด้วยล่ะ ถ้าเกิดว่านายไปเหยียบหลุมใครเข้าฉันไม่รู้ด้วยนะ
いいから、さっさと戻りましょう。さっきより荷物も少ないし、まだ気は楽でしょ。
เอาน่ามาทำให้เสร็จๆแล้วก็กลับกันเถอะ แถมยังโชคดีที่คราวนี้เราไม่ได้พกอะไรติดตัวไปด้วย แบบนี้ก็น่าจะกลับเร็วกว่าเดิมนะ เออเข้าใจแล้วครับ
うん。やけに早歩きね。
เดินเร็วจังเลยนะเนี่ย ก็ผมต้องกลับไปทำงานนี่ครับ
そんなに焦って終わらせなくてもいいんじゃない？
เรื่องนั้นไม่เห็นจำเป็นต้องรีบขนาดนั้นเลยก็ได้นี่ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าผมจะบอกเธอยังไง แต่ว่าหลังจากที่งานนี้เสร็จแล้วผมก็ยังมีงานอื่นที่ต้องไปทำอีกนะครับ
仕方ないわね。今回は。
ช่วยไม่ได้หรอนะ งั้นคราวนี้อะไอหยุดเลยนะครับ มันไม่ตลกเลยนะที่จะมาแกล้งกันแบบนี้น่ะ
ち、違う違う違う。
แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นะ
ちょ、冗談なんかじゃなくて。
อะไม่ได้ล้อเล่นซะหน่อยนะ หลังจากที่ Shizuko พูดจบผมก็ได้หันไปมองเธอโดยที่ไม่คิดอะไรเลยนะครับ ผมเห็นเธอตัวแข็งค้างเหมือนกลัวอะไรบางอย่างนะครับ เออนี่เป็นอะไรเหรอครับเนี่ย
私の頭の上、何かくっついてない？
แต่ตรงนั้นจะรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่บนหัวฉันอะด้านบนเธองั้นเหรอครับผมได้มองขึ้นไปบนเพดาน แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากแผ่นฝ้าสีดำที่ว่างเปล่านะครับ เอิมก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ
あ、あるっていうか、いるわよ。だって感触あるもん。
มันมีอยู่จริงๆนะ ฉันรู้สึกได้
は、早く取るなり、追い払うなりしてちょうだいよ。
ช่วยทำอะไรสักอย่างเอามันออกให้หน่อยเถอะนะ เออ ฮะ จากนั้นเมื่อดวงตาของผมนั้นเริ่มคุ้นชินกับความมืดแล้ว ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้านบนนะครับ เอิมมันเหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับ เออครับ
何何何、どうしたのよ。
อะอะไรเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไงดีแล้วเนี่ย วิ่งเลยครับวิ่ง เหมือนมีอะไรบางอย่างบินมาแล้วนะครับ
何かって、私の頭にくっついてるこれのこと。
อะไรนะ มีอะไรบางอย่างกำลังบินเข้ามาเงยอยู่บนหัวฉันอย่างนั้นเหรอ ครับ เยอะเลยด้วย รีบโกยเถอะครับ มีเสียงแหลมๆประหลาดตามเรามาจากด้านหลังนะครับ และยังมีเสียงกระพือปีกที่ได้ยินด้วยนะครับ จากที่ฟังมันดูไม่ใช่สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่หรือว่าอะไร แต่ว่าเดี๋ยวเข้ารีบๆออกจากที่นี่กันเถอะครับ
もう全力で走ってるわよ。
นี่ก็วิ่งสุดแรงแล้วนะ
なんで近道しただけなのに、なんでこんな目に遭わなきゃいけないの。
นี่มันอะไรเนี่ยไอ้เจ้าพวกนี้มาทำอะไรกันที่นี่ล่ะเนี่ย เออพวกมันมาแล้วนะครับ เออฮะ
ただのコウモリの群れとか、ほんと勘弁してほしいわ。
ก็แค่พวกค้างคาวเองนี่นา นี่มันไม่ตลกเลยนะ ผมจะไปรู้ได้ยังไงกันนะครับว่าพวกมันเป็นค้างคาวกันอะ
もし黒いあれだったらどうしようかと思ったわよ。
ตกใจแทบแย่เห็นตัวดำๆแบบนั้นนึกว่าสัตว์ประหลาดที่ไหนซะอีก เออเธอหมายถึงแมลงสาบ
やめて、口に出さないで。
อยู่เลยนะ อย่าพูดคำนั้นออกมาล่ะ แต่ข้างบนหัวเธอ
は？
เออมันมีสิ่งหนึ่งอยู่บนหัวเธอมาตลอดเลยนะครับ
はあ、ずっと言ってるのに、どうして取ってくれないのよ。
อะเห็นอยู่มาตั้งแต่เมื่อกี้ทำไมถึงไม่เอาออกให้เล่า ก็เธอไม่ได้บอกให้เอาออกเองนี่ครับ แล้วจะให้ผมทำไงเล่า จากนั้นผมก็ค่อยๆหยิบเจ้าสิ่งมีชีวิตน้อยๆ จากข้างบนหัวของ Shizuko มาใส่ไว้ในมือ แล้วเอามันมาวางไว้ตรงหญ้าด้านข้างๆนะครับ
さすがあらゆる仕事をマスターした男。動じないわね。
ขอบคุณพระเจ้าที่นายไม่กลัว สมแล้วล่ะนะที่นายถูกเลี้ยงดูมาเป็นแบบนั้นน่ะ ถ้าผมกลัวเจ้านั่นแล้วก็เธอคิดว่าผมจะหางานได้ไหมล่ะครับ
さっきは思いっきりビビってたくせに。
ที่เมื่อกี้นายยังกลัวค้างคาวอยู่เลยแท้ๆ
すごい慌てようだったから何が出てきたのかと思ったわよ。
แถมร้องมาซะดังอย่างนั้นทำเอาฉันนึกว่าถูกสัตว์ประหลาดโจมตีซะอีกนะเนี่ย ผมก็แค่ตกใจนิดหน่อยเอง ไอ้เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ
そうね。まさかあんたを抱えて逃げなきゃいけなくなるとは思わなかったわよ。
นั่นสินะตกใจขนาดนั้นแล้ว นายยังอยากให้ฉันจับมืออยู่เลยเนี่ย
どうだった？初めてお姫様抱っこされた気分は。
แล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะที่ได้ถูกอุ้มท่าเจ้าหญิงน่ะ เออผมว่าบางทีคราวหน้าเธออาจจะแบกป้ายเองได้เลยนะครับเนี่ย
うん。
ก็เป็นว่าเราก็จบงานกับ Shizuko ไปได้ด้วยดีนะครับ โอเค ในตอนนี้เราก็สามารถไปสำรวจโรงพยาบาลร้างได้แล้วนะครับ
ああ、来たわね。調子良さそうじゃない。
แล้วก็จะมีภารกิจให้ทำเพื่อหารายได้เสริมด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของโรงพยาบาลร้างคล้ายๆกับที่เราไปปีนเขานะครับ
よし、準備が済んだら一緒に行きましょう。
โอเค ก็ไว้ตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในตอนนี้ก็เป็นตอนที่เราได้ไปสำรวจโรงพยาบาลร้างสุดป่วนกับ Shizuko นะครับ เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บาย